The way that you move makes me go crazy.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนุจรี วงศ์กระโซ่นักศึกษาชั้นปีที่3/1รหัสนักศึกษา 024 ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาแสดงสัญญาณมือผู้ตัดสินของกีฬาแฮนด์บอลค่ะ สัญญาณแรกนะคะก็คือสัญญาณเริ่มเล่นค่ะ สัญญาณที่2นะคะก็คือลูกได้ประตูค่ะ ส่วนสัญญาณที่3นะคะก็คือฟาวล์จากการตีค่ะ ส่วนสัญญาณที่4นะคะก็คือลูกเล่นจากประตูค่ะ สัญญาณที่5นะคะก็คือการดับเบิลบอลนะคะ สัญญาณที่6นะคะก็คือการพาบอลค่ะ สำหรับดิฉันนะคะก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ